ทีมหรือคณะ ที่อยู่ในก๊วนเดียวกัน ก๊วนดีนะฮะ ก๊วนไม่ใช่ไม่ดี <laughs> ก๊วนคือเป็นกลุ่มเดียวที่รักกันเหมือนกับผมตีกอล์ฟเนี่ยอยู่ในก๊วนที่ถูกใจมันตีกันได้ทั้งวัน พอรู้ว่าจะตัดงาน มาเซอร์ไพรส์ให้กับ พรรคพวก ที่อยู่ในทีม Fortuner ด้วยกันเนี่ยนะฮะ ก็ โอเคครับ ก็มา ตัดสินใจแล้วก็ประทับใจว่า ทีมคุณยาเนี่ยโอ้มีความคิดที่จะเตรียม อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นขั้นเป็นตอนโอเค พูดอะไรมาผมรับได้หมด ผมก็ เลยจึงมีวันนี้ได้ ครับก็ขอให้คู่บ่าวสาวจงภูมิใจว่าเรามีเพื่อนดี นะครับเรามีพวกดี เพราะฉะนั้นต่อไปต้องมีลูกที่ดี นะครับแล้วก็ขอให้การ ครองรักครองเรือน ให้ มี อายุ มั่นขวัญยืนแล้วก็มี พลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ ในที่สุดของชีวิตเราก็ความมั่นคงของชีวิตแล้วก็ความร่มรื่นอยู่เย็นเป็นสุขอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดทรัพย์สมบัติอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีค่ามหาศาลเท่ากับเรามีร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ ก็ขอให้ชีวิตรักและครองเรือนจงประสบแต่ความสุขตลอดไปครับ